สีดำค่ะ สีดำนี่ค่ะ
ยายปออยู่ใส่เนาะมาเบิ่งคน
ได้ปอไปพุ่นแล้วยายปอ
กลับมากัน <laughs> กลับมากัน
โทษนะพ่อเล่นหัว
เออ
มาเบิ่งคนรูปรอเด้อ
กลับมาหัวคือดำติ <laughs> ไปเฮ็ดหยังมาติ
ไปทำอะไรมาทำไมผมดำจังนะคะ อันนี้รีวิวผมขาวทั้งหัวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเอาผมดำนะคะ ค่ะ ต้องรุ่นนี้เมียกลับมาอย่าตกใจนะคะผัวไปทำอะไรมา
วันใจมาจี สมุซ่องไอ้เขาซื้อมา30บ่
จ้ะอันนั้นมันติดอันนั้นมันว่าติดทนนานดิพ่อ
เออบ่นั่นคือว่าหั่นล่ะ
อันนี้ติดทนนาน ค่ะโอเคพ่อไปย้อมมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ ขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ หนังศีรษะไม่ติดหนังศีรษะเลยนะคะ ติดแต่ผมนะคะ รอเพี้ยวมาเลยนะคะ ดูเอาค่ะ นี่ค่ะดำทั้งศีรษะเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดำตลอดหัวเลยค่ะ โอเคค่ะ ท่านไหนสนใจติดต่อมานะคะ
จ้าเสียดีเป็น
ค่ะดีค่ะ
มัก